สวัสดีค่ะ มาพบกันกับกิจกรรมกลางแจ้งกันต่อค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เป็นการออกกำลังกายทำกายบริหารให้กับส่วนต่างๆของร่างกายเด็กๆ ทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเด็กๆ มีความคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงว่องไวและแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ไปทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ได้แก่ลูกบอล และก็กรวยพลาสติกค่ะ เราจะมากระโดดขาเดียวรับลูกบอลกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันค่ะ ให้เด็กๆยืนที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็กระโดดขาเดียว เมื่อถึงจุดที่กำหนดให้ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ โยนรับลูกบอลกับเด็กๆค่ะ เมื่อรับเสร็จแล้วกระโดดขาเดียวกลับไปที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้นะคะ
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งในวันนี้สนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ เราต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่บ่อยๆเลย เพื่อกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายเรานั้นจะได้แข็งแรง และก็ยังสามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ วัสสลาม